ไม่ spoil อาวุธที่กูเห็นอะไอ้เหี้ยดูดิอาวุธมาแล้วครับ อาวุธมาแล้วครับโอ้ผม โอเคผมนะชอบสำหรับใครที่อยากจะ ที่ ผมไม่มีสูตร ผมหาสูตรร้านไหนดีไม่นี่ผมไม่มีร้านสูตรทำไม่มีอะไร สามารถร้านสูตรนี้ได้ผมเป็นสปอนเซอร์ผมเอง TK Shop เอ้ย TK Shop นะครับ ก็เป็นร้านที่ แต่ว่าเป็นร้านที่ฟีนิกซ์ก็ทำด้วยเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ก็จะมีนี่ผมมีทั้งสูทชายสูทหญิง เกาะ ฮูด เสื้อยืดสูทหญิงก็มีซองปืนก็มีซองมีดก็มีนะผมแล้วก็หน้ากากเกาะโลโก้ ครับแล้วก็หัวคาบุกินะครับผมแล้วก็ ผ้าพันคอแบนเนอร์ก็ทำด้วยแล้วก็วาดแนวการ์ตูนด้วยนะครับผมสำหรับพี่เขา นะครับผม แล้วก็ ส่วนราคานะครับผมราคาก็ไม่ค่อยแพงมากก็ตามนี้ผมราคานะครับผมก็ถึงว่า ไม่ค่อยแพงแต่งานวาดอาจจะแพงหน่อยถ้าแบบอยากเน้นสวยเน้นอะไร ถ้า ส่วนถ้าใครเอาง่ายๆผมถ้าใครไม่มีร้านไม่มีแบบพี่ผมไม่อยากผมมีแก๊งเนี่ย แต่ผมไม่มีสูตรผมหาร้านไหนดีร้านนี้ครับผม TK Shop นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างผมใครอยากจะทำสูตรลงสูตร ไม่มีสูตรใส่ มาที่นี่ได้นะครับผม กับ TK Shop
ตายแน่
สี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโลงไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดโมงไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงลงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้ายมึงแดงมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลายถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ด ทะลุเวสทะลุทีวีใน headrest กูใส่พระฟักเกาะกูนะ head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะกลอทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลย เตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลย ตัวเป็นรูเลยแม่มึงยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิบหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหายลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข่โป้งเอเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโลงไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึง
พี่ไปเล่นแอนดักกับผม
ซื้อปูนตุนไว้
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ว่าไงว่าไงว่าไง
แน่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ลิกครับลิกชื่อลิกครับ
อ๋อรีบฟาร์มนะครับอาวุธจะเข้าแล้วนะครับ
รออะไรครับผมรอแบบจนตัวสั่นอ่ะเอาง่ายๆโอ้โห
นี่โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์สักนิดนึง
อย่า spoil อย่า spoil ให้ผมเห็นอย่า
<coughs>
spoil ให้ผมเห็น
โชว์สักนิดนึง
โอ้โห ไอ้เหี้ยแอดไม่ spoil กูเห็นไอ้เหี้ยกูจะบ้าตาย เหี้ย แม่ง spoil กูเห็นด้วยไอ้เหี้ย อาวุธจะมาแล้วครับ อาวุธจะมาแล้วครับ spoil กูเห็นด้วยไอ้เหี้ย spoil กูเห็นด้วยมึงดูดิ ไอ้เหี้ย โคตรโคตรแย่อะไอ้เหี้ยดูดิ ท่านผู้ชมโคตรแย่ไอ้เหี้ยแอดไว้ spoil อาวุธให้กูเห็นอะไอ้เหี้ยดูดิอาวุธมาแล้วครับ อาวุธมาแล้วครับโอ้ผมซื้อปูนตุนไว้เว้ยซื้อปูนตุนไว้อะไรวะเนี่ยซื้อปูนตุนไว้แล้วก็แบบ อันนี้ไงประมาณ7อะ ทองอีกไอ้เหี้ยแม่ง spoil กูเห็นแต่แอดไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ตบแม่งทีแหละ อันนี้ ไอ้เหี้ย spoil กูเห็นจัดอะดูดิ นี่ โคตรแย่อะโคตรแย่อะ โคตรแย่อะ แอดแบบแย่จัดอะ spoil กูเห็นได้ดูดิแย่แย่อะแย่แย่อะ แอดแย่จัดอะ spoil กูดูอะ โคตรเหี้ยโคตรเหี้ย โคตรเหี้ย เนี่ยผมซื้อปูนตุนไว้ไปดู ประมาณ7ตุนไว้ ไอ้เหี้ยแอดแม่ง spoil กูดูเดี๋ยวกูตบไอ้เหี้ยจริงๆนะ ไอ้สัตว์ spoil กูดูด้วย เหมือนกูอยากรู้อะ ปูมาเอ้ากูไม่ได้ขายเหรอ แดง เก็บไป ไอ้เหี้ย spoil กูเห็นแต่ไอ้สัตว์ ไอ้ซิมสีนี่กูต้องเอามาจากไหนวะ ไอ้ซิมซีไอ้ซิมซีหัวควยเนี่ยมันกูต้องเอามาจากไหนวะ เงินเปลือกปีประมาณ50เหรียญแม่งไม่ค่อย drop อ่ะไอ้เหี้ยกู มันบอกเหรียญ drop ใช่ไหมกูยังไม่เห็น drop หา drop เหี่ยวเลยเลย ไอ้เหี้ยถ้าบอก drop แอด spoil กูฟัง แอดแม่ง spoil กูฟังเดี๋ยวกูตบแอดโชว์ได้ไหมวะ EXP ขาวนี่คือเหี้ยอะไรวะ Quick Act กูมี2,000
พี่โอชิพี่ลิกจะตบแอดโชว์แล้วพี่
ว่า
พี่ลิกจะตบแอดมินโชว์แล้วพี่
อะไรโชว์อะไร
พี่โอชิ ไอประเทศที่เขาเล่นอยู่ตอนเนี้ยเขาจะตบแอดโชว์แล้วพี่เขา spoil อาวุธ
ดูท่าอาบน้ำ ยอด ไอ้เหี้ยคือแอดเป็นที่อะไรเอาง่ายๆแบบ เอาง่าย บอกว่าอ๋อครับผมอาวุธจะมาแล้วเนาะ อย่างกับกูอยากรู้อ่ะไอ้เหี้ย แม่ง เดี๋ยวกูเตรียมอาวุธอ่ะไอ้เหี้ยกูจะไปไล่ตีแอดอ่ะกูเห็นแอดเมื่อไหร่อ่ะไอ้เหี้ยกูแบบ ซุ่มโป่งซุ่มโป่งตีอ่ะไอ้เหี้ยจริงๆ เอาเป็นเหี้ยไม่รู้ จะพาไปไอ้นี่กัน นี่ฟาร์มนะครับผมอาวุธจะมาแล้ว เย้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต้องไปได้แน่ดอกเมืองนู้นอีกแล้ว สัตว์เลย